โอเค let's go โอ้โหไม่แลมโบ้ตรงกลางกล้ามเนื้อมันมันแบบจังวะ
แม่งกล้าม
มันกล้ามเนื้อมันชัดจังวะ วันพุธขุดกล้อง
โอ้ยเหี้ยไม่สบาย
อ้างเหรอ อ้างไม่สบาย
อืม
อ้างไม่สบายอ่ะ
ไม่สบายจริงๆวันที่หนึ่งอะ ไปทำงานปุ๊บกูไม่สบายเลย
โอ้ น่าสงสาร อ่าระเบิดที่มิด
โอ้
ตามสูตรอย่าไปตุนได้โปรด
ไม่ไปไม่ไป
อย่าโผล่เลยแม่นิด
ไม่ไปก็แย่แล้ว
มันอยู่
เฮ้ย แซนด์วิชแซนด์วิช
มันอยู่มันอยู่มันอยู่ตรงนั้นอะ
โดนัทติไม่ใช่แซนด์วิช
เออโดนัทใช่ใช่ใช่ลืมชื่อเลย ไปก่อนเดี๋ยวตุน โอ๊ะ ขวาบน
เฮ้ยข้างบน
นี่ ไม่โดนหัวตรงนี้เลย
อุ้ย
ตุน
โอ้โอ้โหสั่งค่ายข้างบนได้อะอ๋อวอร์มตานี
วอร์มอ่ะ ไม่เคยวอร์มนะสิ
โอ้
อยู่ back ซ้าย back ซ้ายสวย mid ตัวหนึ่ง สอง mid สอง mid เลยสอง mid เลย อ๋อ ความ drop โอ้ฟาร์มัสปืนติสโคปเออฟาร์มัสสามคนทีมเราสามคน
อักสิไม่ได้ฟาร์มาส
เออครับ อูปะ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 
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
อุกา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  โอ้ยทำไมไม่ตายสักตัวเลยวะยิงไปแค่ มันต้องโลห
โอ้ my god
ลายตัวมากๆยิงรถสาดกระสุนเข้าไปโดนสามตัวไม่ได้โม้เลยนะ
no อย่าอักพอ
ขอโทษครับ คุณต้องเชื่อมั่นนะว่าเพื่อนทำได้แค่สามตัว
เพื่อนหลง
แย่ไม่เข้านัดอินนะนัดอินจริงๆนัดอิน
<laughs>
เฮ้ย
ต้อง
เออตาย อีกที่เหลือโลที่เหลือโลหมดเลยบอกเลยที่เหลือโลหมด ขวาหนึ่งซ้ายหนึ่งครบ ใช่ไหมเพื่อน
เออ
ลบเจ็ดสิบสามในสามนัด
รอเลย
โอ้อีกยาวไกล ค่ำคืนนี้อีกยาวไกล
สุดๆโดนัลด์ทรัมป์
แต่เป้าหมายจริงๆคือน้ำมัน
จะไปยึดน้ำมัน
yeah
ไอ้เหี้ยโดน flashbang แล้วใครแฟดวะโคตรกากเลยไอ้เหี้ย flashbang เพื่อนกูมองอะไรไม่เห็นทั้งนั้นอะ flashbang พิมพ์ด่าแม่งเลยสัตว์
เกิดอาการหัวร้อน
แฟดแบบโดนทีมตัวเองหมดอะควายอะกูฆ่ามึงแน่เริ่มเกมมา
โอ้โห
กูจะกูจะโดนเตะกูไม่อยากเล่นแล้ว
ใจเย็นใจเย็นไอ้เหี้ยร้อนเลยโดนเปิดเกมมาโดน
<laughs> ฆ่ามันแล้วไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้ว
Come on Come on โดนอย่า argument
ไอ้ฟันไปเลย
อย่าอย่ากูต้องการแต้ม เอ็กซ์ พี ในคราวนี้ มีสองตัวป่ะตุน เฮ้ย กูมีบอมเหรอ อ้าว ได้ไงอะ ลาสกายอยู่เลย
A few moments later.
<laughs> ไอ้ตัวลบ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 โอ
โอ้
้ คุณไม่ให้ผมเล่นน่ะ เฮ้ยนี่อะไร
เอาอยู่แล้วทำไม่ได้แบบกูไอ้
ใจเย็นนะ เราชนะนะ เราต้อง อันนี้สิ เราต้องแบบ
เอาจะเอทอยู่แล้วนั่นลบเก้าห้า
เราต้องคืนเครงเราต้องแบบว่า ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เข้าใจไหม
โอ้ย
Boy, what the hell, boy?
ไฟอะไรวะ
<laughs> คือตัวยิงหัวเลยเหี้ยสีเขียวอยู่ไหน
โอ้ยเหี้ยคุณปาร์ค
<laughs> ทำอะไรนิดๆหน่อยๆก็ด่าฉันแล้ว
<laughs>
<laughs> เจ็บเป็ดโอ้ smoke heaven
สโมกไปเลยช็อตนี้แหละโอ้
โอ้
เฮ้ยหลังเต็มเลยเหี้ยกูเห็นในจากศพเต็มเลยเจฟ
ตรงนี้เหรอ
เออ
เฮ้ย
อุ้ยไม่ตาย
hit hit your head is bang bang ลบแปดสิบเอ็ดในสองมันหัวไว้ดังเป้งเป้งคือแบบคือคือแบบหัวคนนะหัวคนไม่ใช่ไม่ใช่เหล็กแบบเหล็กอะ
คนเหล็ก
ไอ้เจ๊ฟ้านี่กระจอก
<laughs>
มึงมึงเห็นขยะนี่ไม่รู้เหมือน
ปิดเสียงไปแล้วกูไม่ได้ยินอะไรสักอย่าง
พ่อ
คนไทย โอ้ my god ไม่ได้เล็งหัวกูโมเดมองไม่ได้แมป มิดมา
โอ้
ตรงที่มึง
ฮะมีดเหรอ
เออตรงที่มึงหยิบปืนสั้น Deagle ยิงอะ ในข้างบนสองตัวข้างบนสองตัว
ข้างบนสองตัว
ข้างบนหัวเพื่อนสองตัว รอกู้ก็ได้เพื่อนเพื่อนดักอยู่
อุ้ยเหี้ยโคตรเยอะ
โอ้โห นี่เล่นเชิงเล่นเชิงเล่นเชิง อ๋อ
เออ
ไม่ทัน ตายไหม
yes
เห็นไหมเราต้องร่วมมือกันสิ
โอเคโอเค
เออนะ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 
ปิดเสียงแล้วกูก็เลยไม่ด่ามัน <laughs> ตอนกูยังเปิดกูก็ด่ามันอยู่
โอ้ my god เราต้องใจเย็นนะครับเราต้องใจเย็นนะครับ
ได้ได้
เออเราต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะฮะเดี๋ยวดูผมนี่ผมจะ smoke heaven ให้ดู
What the dog doing?
คว้างไม่ออก
เริ่มกว้างดิวะ
ไปไหนไปไหน
อุ้ย
เฮ้ยตุน smoke heaven จริงไอ้ตุนกูรอด
เอ้า
คือมันจะแบบมัน smoke heaven จริงๆเว้ย
Boy, what the hell, boy?
เพื่อนมองเลย
เฮเวน
คนญี่ปุ่นมองเลย smoke อะไร
โอ้ เฮ้ยโอ้โหเหี้ยตกใจหมด
โอ้อีกตัว อนาตวันว่ะ เฮ้ยปืนถอดจุก เฮ้ยมันอยู่ซ้ายมือนะ
<laughs>
แบบ
ไม่
โอ้โหดีนะมันย้ายที่ถ้าเกิดมันเดินมาต่อแล้วก็ แบบ แบบแบบแบบเอาปืนแบบเหย่ออกมาจะแบบแง้มประตูแล้วปืนเหย่อย่างนั้นเลยมาตอนนี้แหละกู
โอ้ย
smoke heaven
Nope.
กูจะรอดู
smoke heaven
โอ้โหสูงจังวะ
ลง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 
เฮ้ยเหมือนจะลงนะ
อ่า
เฮ้ย
ได้หนึ่ง
เฮ้ย
แต่แต่ไม่ได้ดูตรงนั้นตรงที่เล็ง ตัวมึงเจ็บอะไรอ่ะ
อุ้ยเชี่ยเกือบตาย
มากูจัดการเอง แผ่นไม้ซ้ายมือ โอ้โหสองตัวตัวอย่าไปเลยขอร้อง
เฮ้ยเพื่อนคอเหรอ สวยดิเพื่อน โอ้
เฮ้ยโอ้โหผมแค่ไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะแบบแค่เดินไปเฉยๆคนก็เก็บกันหมดแล้วเหี้ยสุดยอดไป
แล้ว
กูได้แม่งเจ๋งจริง เอ้ยกู Deagle ก็พอมั้งตาเนี่ยเออกูต้องทำอะไรหรอกเดี๋ยวกู smoke ให้มันอีกรอบไป
ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
ไม่ได้ ไม่ความไม่
<chuckles>
นี่ Smoke Heaven อ่า
เฮ้ยลงลงลงพอดีเป๊ะ
อยู่ที่เรียนรู้เว้ยอยู่ที่ยอมรับกัน
เสียงมันโยก
ใช่ไหมล่ะ
อ๋อเฮียมันเจอเพื่อนนี่หว่า รอเติมรอเติม
เติมอะไร ซ้ายนี่ไปไหน
อุ้ยโอ้โหแม่งถักใกล้
โอ้ยหัวอะไรเงี้ย
ๆไม่มีเออ เริ่มเล่นดักกันแล้ว
เราควรจะใช้ระเบิดไล่นะไม่ใช่การปากันโผล่เราควรจะใช้ระเบิดระเบิดไล่มัน smoke ไม่ใช่ smoke ดิไฟหรือไม่ก็ grenade เพราะว่าแต่เกม mid มีประมาณหนึ่งตัวแล้วก็ใน site B ประมาณสองตัวชั้น A จะมีสองซึ่งมันจะโยกมาจาก mid ได้หนึ่งตัวแล้วเราน่าจะเข้าได้ง่ายกว่า
โอ้
ก็อ่านเกม
A few moments later.
โอ้ความแม่นยำ
โอ้โห ดักเขายังฆ่าไม่ได้
ฮานามิมันชื่ออะไรนะตัวเนี้ยในจูจูตสึไคเซ็น
ก็ฮานามิหรือเปล่า
อ้าวเราชื่อฮานามิอ่ะมันเป็นมันเป็นผู้หญิงใช่ไหม
ฮานา yes
คือเสียงภาพเป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงใช่ไหม
ใช่
แล้วทำไม body เป็นไงนะ
ผู้หญิงแข็งแกร่ง
ทำไม body มันเป็นอย่างนั้นมันเปิดแบบเปิดหน้าอก อะไรก็กล้ามมาจากไหนเยอะแยะ
อุ้ย เจ็บเจ็บเจ็บเกือบตาย
Nice ประตูประตูระเบิดไปแล้วประตูไม้แตกไปแล้วประตูไม้แตกไปแล้วเฮ้ยตรง ข้างบนหน้าต่างตุดข้างบนหน้าต่างมันอยู่ใกล้มากๆบนหน้าต่าง
เราจะไม่หันเราจะไม่หัน
เจ็บเหลือเกิน
อ้าวตายแล้วเหรอ
อย่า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  ด้วยความร่วมแรงของแต่ละทุกคนยังไงนะ เป็นที่อะไรกันเนี่ย
I like it cut, G.
โอ้ข้างล่างไม่ใช่ข้างบน
อ้าว
สองตัวนะตุน
โอ้ยทำไม timing กูเป็นอย่างนั้นนะ
เฮ้ยหัวแตกแต่ไม่ตายเหรอวะ
เออขวาเลยเพื่อนระเบิดอัดเลย
ไม่มีอ่ะ
ไอ้ส้ม โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยแฟนแต่ออกมายิง
เหี้ย
ไอ้ชิ้นนี้กล้าหาญชาญชัยเหลือเกินทำอะไรดี คิดว่ามันอยู่ไหนตุน
ประมาณสามคนมาด้วยกันแน่
ศัตรูเหรอ
เพื่อนเรา
อ๋อจริงปะ
หรือเปล่าเฮ้ยอุ้ยคอนเน็ก
ไม่โผล่ไม่โผล่ไม่โผล่ save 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 เดี๋ยวโผล่ไปโดนยิงหัว
<laughs> มีการมองเงาด้วยนะเฮียนี่
หัวหัวโอ้โห
โอ้โห
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวปืนมี scope มันมันงี้แหละเข้าใจเข้าใจ ถ้ามัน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 
เล็งไปแล้วแต่ว่าไม่โดนอ่ะ
ถ้าเกิดปืนมันแบบมันไม่นิ่งจริงๆมันไม่โดนเลย
เฮ้ยยังไม่มาชิบหายแล้ว
โอ้ เฮ้ยโผล่แล้ว โคตร timing อะ
ไปแล้ว
timing ของการจัด โอ้
เฮ้ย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 เกือบ
ใจหายแวบใจหายแวบแล้วก็มันจะซัดเข้ามาเข้าหัว เข้ามาเอ เขาจะไปบีนะ ไอ้ตอนนี้ไม่ยาก ขนาดเขาไม่เล่นยังทำได้ขนาดเนี้ย เอจริงด้วยวะ
B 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 main B main. Careful, careful, one guy.
ฮะบีเมนเหรอ บีเมนเหรอ
เข้ามาแล้ว
ขอบคุณครับ ในซ้ายสองตุน
เฮ้ย โอ้โหยิงไม่โดน ยังมีอีกเจ็บ
อ้า อ้าจะให้ผมเอ็ดเหรอครับเมื่อกี้ <laughs> ขอเรียกว่าดิสติกเกอร์นะ
เออโอ้โห
เออโอ้
โอ้โหไอ้สัส เฮ้ย ใจตรงกันแต่พี่อะไร
เออเลยซ้ายขวาซ้ายขวาถอยมึงก็ตันถอยตามโอ้แม่งเอ้ย บีป่ะคิดว่าตอนนี้ โอ้โห สองตัวเออ ไม่โดนหัว มาแล้วมาแล้วดันดันบีเมียนแล้วดันบีเมียนมาแล้ว เข้ามาแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โห เข้ามาแล้วสองตัว ตัวตัวลงไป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 เลยตัวลงไปเลยตัวลงไปเลยเคลียร์เคลียร์เคลียร์ตัวลงไปเลย
ไม่โดนวะ ทำไมกูโดดลงไม่ได้
โอ้
ไป
กระสุน
โดนหัวเฉย
กระสุนหลุยเข้าไปโดนหัว
B main, B main, B main, rush.
อีกแล้วเหรอ
Okay, here. Mid, mid.
แปดออก
สโมกเฮียมาก
เฮ้ยสองตัวสองตัวโอ้ my god bomb drop bomb drop อยู่ mid สวยกุยโป้
เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยสโมกเมื่อกี้
กุยโป้กุยโป้กุยโป้
สโมกมีรู
low กุยโป้หลบไว้กุยโป้อย่าตายนะ เข้าใกล้โอ้
โอ้ยมึงไม่น่าซูมเลยเพื่อน
มัน low มากๆสวยอีกตัวหนึ่งเห็นแล้ว
โอ้โห คุยโป้ ความหวังอยู่ที่มึง
เพื่อนดึงไปให้อยู่
คุยปองคุยปง
กุย อ่ากุยโป้รู้มันดักอยู่เลยไม่เดินไปข้างหน้าเพื่อนไม่หิวเพื่อนไม่หิว แน่
โอ้โห
เชื่อเพราะเป็นกูกูเดินไปแล้ว
การอ่านเกมขั้นสุด
ถ้าเป็นกูทีกูเดินเข้าไปแล้วแล้วกูตายแน่ๆเออ
กูวิ่งใส่แล้วอ่ะไม่ย่อไม่ย่ออะไรละ
นี่ไงเราต้องเปลี่ยน mindset ไว้เข้าใจไหมต้องเปลี่ยน mindset เลย
ว้าว
ไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยเห็นไหมมันให้ปืนมึงเลยมันคืนดีมันขอคืนดีมันขอคืนดีงอนอย่างงอนฉันนะอย่างเงี้ยอย่าง
เฮ้ยเอาแล้ว
B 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 main B main.
ขอบคุณ <laughs>
เห็นไหมเรา เล่นเกมเนี่ยเราก็อย่าไปโกรธเคืองกัน เอ้า
โอ้ย
เพื่อนฝ่ายกูสโมก ไม่อึดจังวะ มึงยิงปืนมันทำไมอ่ะ
อุ้ย
นั่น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 จริงเว้ย คุณทิ้งมิตรได้ยังไงอ่ะ ตุนมันมันโยกตุนมันโยก ตุนมันโยกตุน เชื่อสิตุน
ยืนหยัด ยืนหยัด
ออกไม่โยกว่ะ มาแล้วตรงประตู โอ้ยิงถากไหลเข้าไปแบบซีนหนัง ปืนกูโห
อุ้ย
เอ็ก เอ็ม กูนี่หว่า อ๋อ
โอ้
การเข้าขากันของสองคนนี้
เหี้ยกูรอดได้ไงวะ
การเข้าขากันของสองคนนี้ ชื่อนี่มันคลิปเอเลเว่นกับเบนเทนนิสัน
<laughs>
<laughs>
ตีกันตอนแรก
นี่อักสองคนเฝ้าที่บีเมน ฉลับว่ะ แม่งเลย เกย์เลยเหรอ
เชิบ
อ๋อเข้าใกล้เข้าใกล้มิดมาทำไรมิดเข้าแล้วมิดเข้าแล้วหลังเข้าหลังเข้าสีเหลือง สองตัวมากกว่าหนึ่งมันมีมากกว่านั้นตุน อืม A site เข้า
เฮ้ย
การีนแฟดออกตุนระวัง
โอ้ยกูยิงไม่โดนเจฟเมื่อกี้อ่ะกูบาดมาก
โอ้ โอ้ no scope เข้าโอ้ เออ บอมอยู่กับมัน แล้วมันได้กินกันไป หืม ซี ที
ซีบีเหรอ
ซี ที ซี ที ไม่รู้อยู่ไหนจะ ซี ที ไป B B B จริง B จริงเข้า B ละ ไป mid ไป ซี ที
Low, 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 low.
เห็นปืนละ
โอ้ยยืนดักรอคุยเอ้ย
โอ้
แม่ง อ๋อ
เรื่องราวมันเริ่มต้นเมื่อจนจากตาจะกะเอเลี่ยนประหลาด มันก็แข่งเขาด้วยแรงลึกลับชะจนเกินคาด
no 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 no
กับทรงพลังเนี่ยมากมายไม่ใช่เด็กน้อยที่ขี้ขลาดเป็นเบนเทน อุ้ย อุ้ยซื้อออฟคืนเลยเหรอ
อ๋อ
อะแล้วมิดใครดูอ่ะ
กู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 อยู่มิด ไอเหลืองไอเหลืองอย่า โอ้ยไอเหลืองแม่งทำอะไรวะกูจะฆ่ามันอยู่แล้ว
โอ้ยเฉียดไหลไป
เฮียกูดักอยู่ตั้งนานมายิงทำไมวะเหลือง
เรื่องราวมันเริ่มต้นเดินเด็กน้อยเจอนาฬิกาเอเลี่ยนบัลลาด ลิลิกหรือว่าไงวะชิบหายแล้วทำไมมันทำไมกูร้องไปแล้วเนื้อเนื้อเนื้อมันยาวขึ้นวะ เปิดลิกแบบ
คุยป้องคุยป้อง โอ้โหหูดับไอ้เหี้ย
หัวโยกเลยตะกี้งั้นดันตอนนี้ก่อนแล้วกัน
เชี่ยนี่มีตังค์หมื่นหนึ่งมันจะออมทรัพย์เหรอ
เรื่องราวมันเริ่มตอนพบเครื่องมือเอเลี่ยนประหลาด เอ๊ะ เอเคลียร์ว่ะ
น่าจะมีอะมิด
ใช่คิดว่า
ไม่บี
มีเข้าแล้วเฮ้ยบอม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 หยุดถามมันไม่ถามมันไม่ถาม
อ๋อบอม
เพื่อนได้บอมมานะ เขากลับมาหาเพื่อนไปเลยนะ
เจ็บ
บอมอยู่นี่
เฮ้ยกูไม่เห็นมันหายไปไหนวะ
โอ้ยไม่โดนหัว แต่ตัวนั้นหนึ่งน่าจะสามสิบ เข้าบีเข้าบีเมนเข้าบีเมน ฮะไม่ใช่บีเมนเหรอเป็นมึงเหรอ
ใช่มันอยู่กูสิโอ้สวยมาก
เช็คเคเรื่องราวมันเริ่มเมื่อตอนพบเครื่องมือเอเลี่ยนประหลาดมันสกอมือเขาด้วยแรงลึกลับเปลี่ยนเปลี่ยนเสียจนเกินแคบ
เหี้ยเอ้ย Come on come on งั้น eco ชนะ
เย้ สุดยอดไปเลยเควิน
<laughs> กูเป็นตัวร้ายเหรอ
<laughs> มีคนไม่ดีมึงไปหาเรื่องเขา
โอ้โห Come on man
เฮ้ยมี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 จริงมีจริงมีจริง
โอ้โหมึงไอ้เหี้ยดักอยู่ตรงนั้น หลังโต๊ะกินข้าว เฮ้ยวิ่งมาบี ไอ้เขียว เฮ้ยบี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 เต็มเลย
เอาบีเหรอ
บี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  หลังเพื่อนอ๋อ บีแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ มึงไม่ออกสักทีวะ อยู่ใน smoke อยู่ใน smoke อยู่ใน smoke นี่แหละ เออ
โอ้
ตีตี
สุดยอดเลยทุกคนโอ้โหเกิดรายการคืนดีกันระหว่างเกมสุดยอดมากครับ สุดยอดมากฮะเชี่ยโคตรโรแมนต์เลยว่ะ
มิตรภาพว่ะ
เชี่ยมิตรภาพจริง รักก้อยเลย
เออมิตรภาพก็
และผมได้กล่องจากการสร้างมิตรภาพในครั้งนี้นั่นก็คือกล่อง ดีแมนไนแมร์
Started when an alien device did what it did. He stuck itself upon his wrist with secrets that it hid. He's got superpowers, he's no ordinary kid, he's Ben ten. So if you see him, you might be in for a big surprise. He'll turn into an alien.